สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชค วันนี้วันที่ 30 กันยายน 2568 นะครับ มื้อวานท่านผู้ชมฝนตกทั้งวันทั้งคืนนะครับ มื้อคืนก็ตกจนดึกพี่น้องนะครับ ตกแรงพร้อมนะครับ พายุเข้านะพี่น้อง ตกคือกันบ่ทั้งบ้านท่านผู้ชมนะครับ มื้อนี้นะผมพา FC นะครับ พาท่านผู้ชมครับ เดินทางนะครับมาหาปู่ที่พักสงฆ์นะครับ บ่ได้มาหาปู่โดนแล้วพี่น้องนะครับ เอาพามารับชมครับ งวดวันที่ 1 ตุลาคม 2568 นะพี่น้องเนาะ หาได้โชคนำปู่นะครับ ใกล้ออกพรรษาแล้วนะครับ FC ผู้เพิ่นถามมาก็มีท่านผู้ชมนะครับ ว่าบ่ได้มาหาปู่แล้วบ่นะครับท่านผู้ชม มื้อนี้พาเดินทางนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจังเข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันนะครับ ปู่ที่พักสงฆ์นะพี่น้อง เพื่อได้เป็นแนวทางหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับ หรือเบิ่งไว้ก่อนงวดนี้นะครับ จะเป็นจังใด เพราะว่าบ่ได้มาหาปู่โดนแล้วพี่น้องนะครับ บ่ได้มาหาปู่นานแล้วนะครับ ปู่บ่ค่อยว่างนะครับ จังเข้าไปชม เข้าไปฟังนำกันนะครับ บรรยากาศก็สีครึมๆ อยู่เด้พี่น้องนะครับ คือฝนจะตกอีกละ อีกนี่ละนะครับ แต่ว่าหมู่บ้านตกคักตกแน่อีหลีพี่น้อง น้ำจนท่วม หมู่บ้านบ่าวเฒ่าก็ลุยนะครับ มื้อนี้ก็ลุยคือเก่าแหละพี่น้อง <laughs> เสียงก็เริ่มเปลี่ยนจักหน่อยในเด้อท่านผู้ชมเด้อ เสียงก็เริ่มเปลี่ยนจักหน่อยนะครับผม เอานะครับ จังเข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันนะครับ ไปรับชมรับฟังนำกันนะครับผม กราบนมัสการครับปู่
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
เออ เอา เจริญพร สาธุ
ครับผม วัน
เป็นไงเนาะ คือหายหน้าหายหนวดแท้
ครับ มาอยู่บ่พ้อปู่ท่านผู้ชม
บ่พ้อปู่จักเทื่อ เอา
มาอยู่บ่พ้อปู่ท่านผู้ชม
ปู่ไปธุระ
ครับ
โทรไปยามใดก็ว่าปู่ไปธุระ
ครับ เอาพี่น้อง วันนี้วันที่ 30 กันยายน 2568 นะครับ มาใกล้ๆ นี่แหละพี่น้องนะครับ ก็บ่ได้มาหาปู่โดนพี่น้องนะครับ จังใดน้อปู่งวดนี่
โอ้ งวดนี้ก็เอาไปลองเบิ่งตัว ฝันเกี่ยวแต่เรื่องเฮือนเรื่องซานล่ะ
ครับ
แล้วฝันว่าโยมแม่เราเป็นการเป็นงานหยังบุล่ะ คนหลายหลายล่ะ บ่ว่าก็เลยว่า ห้วย มันสิบ่ออกบ้านเลขที่เฮือนนี่บ่ แล้วก็ ครับ เพิ่นว่าในใจก็
โอ้
ก็จักสิเป็นจังได๋ล่ะ ก็เอาไปเสี่ยงโชคเบิ่งล่ะ
เอาท่านผู้ชมนะครับ
มักก็
หาไว้เนาะปู่เนาะ
เออ หาไว้ บ่มักแล้วก็
เบิ่งไว้ก่อน <laughs> พอได้บ่ได้มาหาปู่โดนพี่น้อง แต่ว่าก็ได้ยินอยู่เด้ ได้ยินข่าวว่า โอ้ ปู่ให้เข้าก็มาหลายงวดเด้
เข้ามา
เข้าหลายงวดอยู่ แต่ว่ามาหลังกะมีงวดเข้างวดบ่นะท่านผู้ชมเนาะ งวดเข้างวดบ่
ฝนมันก็ตก
ฝนตกคักเนาะปู่เนาะ
ฝนตกซุมื้อหลาย เอฟซีก็บ่จักเลาะบ้าน
แต่ว่าบ่าวเฒ่าก็ไปซุมื้อคือเก่าแหละพี่น้อง
ว่าอยู่มื้อนั้นเห็น บ่แม่นสงสัยสิบอกว่าบ่ให้มาบ่ แม่หมูเลยบ่มาบ่ เครียดบ่ดอก
บ่ครับ บ่ มาอยู่ปู่
ค่ะ โทรมาหาปู่
เห็น
ปู่ก็ว่าไปบ้าน
ไปกันนี่แม่
นั่นอยู่ว่าซั่น
เห็นมื้อนั้นแม่นะ มื้อนั้นดอกว่า
มาอยู่ครับ ผมพามาอยู่ บ่พ้อปู่
มาคือเก่าค่ะปู่
เอาให้ปู่เขียนให้ ฝันเห็นแต่บ้านหลังเก่าติปู่
แม่น
เป็นคืองานนี่บ่ปู่
เออ คือยังโยมแม่เราเป็นการเป็นงานอิหยังอยู่บ่เซานี่ล่ะ พี่น้องก็หลายหลาย
มีโต
นี่เราของอยากของกินละ เอเล่ล่ะ
ครับ มีโตมักในใจบ่ปู่งวดนี้
ก็มักตัวนี้ล่ะ
เอาให้ปู่เขียนให้ท่านผู้ชม
คิดว่า
ให้ปู่เขียนให้นะพี่น้องเนาะ จังเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ นะ ปู่ที่พักสงฆ์บ่ได้มาหาปู่กระโดน
ลำลำอยู่ตัวเดียว แต่ว่าคิดว่าตัวนี้ล่ะ
คือน้ำอำลำลำตัวนี้อยู่ติปู่ โอ้
คิดว่าบ่ตัวนึงก็ต้องตัวนึงล่ะ สองตัวนี่ล่ะ
เอาหาได้โชคนำปู่เด้อพี่น้องเด้อ หาเป็นจังบุญ ปู่ว่าฝันบ่หลายดอก ฝันเห็นบ้านหลังเก่าติปู่
แม่น
ปู่ว่าฝันเห็นบ้านหลังเก่าพี่น้อง ครับ 1 ตุลาคม 2568 ครับปู่
แล้ว
บ่ได้มาหาปู่กะได้ยินข่าวว่าเข้าหลายงวดอยู่เด้พี่น้องนะครับ แต่ว่างวดบ่เข้าก็มีนะครับ มาหลังนี่ก็บ่เข้าปู่ว่า แต่ว่าได้ยินข่าวว่าเข้าหลายงวดอยู่
โอ้ สิเว้าหยังภาษาอันนี้ก็คลาความฝันเนาะ
ครับผม มาอยู่ มาบ่พ้อปู่พี่น้อง แต่มื้อนี้โชคดี <laughs> มื้อนี้โชคดีมาก เข้ามาเจอปู่พอดี
สามตัวเลยเนาะ
ครับผม
บ้านเลขที่เฮือนตัวนี้ล่ะ ตัวมัก
ครับ
บ้านเลขที่เฮือน ฝันเกี่ยวมันเคยออกตัวนี้ไหม ทุกเทื่อ มันเคยออกสองตัวนี้
ถ้าฝันเกี่ยวเฮือน
แม่น
โอ้
แต่บ่ออก มันเคยออกสองคู่นี่ล่ะ ถ้าบ่ออกคู่เทิงก็ออกคู่ใต้นี่ล่ะ
ครับ
ฝันเกี่ยวยามใด
ครับ ตัวใดที่ปู่ว่าตัวมักในใจ ตัวที่มักในใจคัก
นี่ตัวมักตัวนี้ล่ะ ตัวเทิงนี่ล่ะ
24 นี่บ่ปู่
แม่น
โอ้ 24
24 ก็ เนาะ การทางเดียวมันทำนั่นเนาะ สองหางเลย
กันไว้บ่ปู่
แม่น ถ้ามันเคยขึ้นแต้มหนึ่ง
ค่ะ
ครับ เอา นี่ท่านผู้ชม ปู่ว่ากัน 25 ไว้นำแน่ แต่ว่าตัวที่มัก ปู่มักในใจก็คือ 24 เด้อพี่น้องเด้อนะครับ บ้านเลขที่ก็คือ
124
124 อายุเฒ่าแม่เท่าใดล่ะครับปู่ ฝันเห็นเฒ่าแม่พร้อมบ่ปู่
ฝันเห็นอยู่ต่ออายุเพิ่นจักเท่าใดบ่
จำบ่ได้เมา พี่น้อง แต่ว่าปู่ว่าถ้าฝันแบบนี้
เออ
จะออกบ้านเลขที่บ่ปู่
แม่น
บ้านเลขที่ 124 เด้อพี่น้องเด้อ นะ ปู่ตัดให้ 24 14 12 นะ ปู่เลยว่ากันไว้นำแน่ กัน 25 นะ ปู่ที่พักสงฆ์นะท่านผู้ชม 1 ตุลาคม 2568 นะครับ แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ เป็นแนวทาง
เออ เป็นแนวทางเด้อ แม่ออกไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ เพราะเขาเจ้าบ่ทันได้เซาขายดอกเดี๋ยวนี้
ยังมีอยู่ลอตเตอรี่พี่น้องนะครับ ถ้าบ่มักเบิ่งไว้ก่อนนะครับ ท่านผู้ชมเบิ่งไว้ก่อน เพราะว่าบ่ได้มาหาปู่โดน แต่ว่าก็ได้ยินข่าวว่าปู่ให้แม่นอยู่พี่น้องนะครับ มาอยู่ บ่พ้อปู่ท่านผู้ชม แต่ว่ามื้อนี้ก็ถือว่าโชคดีนะ ปู่อยู่นะ ปู่มักในใจคือ 24
แม่น
24
ฝันจ้องสิออกทุกเทื่อนี่ มันตรงๆ จังซี่ล่ะ บ่ออกกลับความในงวดนั้นเนาะ ฝันก็ละออกสอง แต่ว่างวดแล้วมันออกตัวเดียววะ 624 ว่ะ ก็เลยตัวบ้านเลขที่หลักๆ มันก็หนึ่ง ก็เลย <laughs> น่าจะตรงน้ำนะ แต่เดียวใส่
ก็เลย 124 เนี่ยบ่ปู่
แม่น
นี่ท่านผู้ชมนะครับ 124 ครับผม
หยิบจับลอตเตอรี่ลองเบิ่ง บ่ถ้ามีโชคมีหมานก็จะออกพรรษาแล้ว บ่ถ้าปู่บ่เหลือโตน
หาได้โชคนะปู่เนาะ
แม่น ได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทาน
ครับผม
คนเฮามันก็บ่เอาอิหยังมากมายล่ะ ชีวิตคนเฮาก็เลย
ครับ
ก็มีแต่กินกับ <coughs> ได้มากก็เลย
ครับ
ได้ปลาตัวใหญ่มากก็ โอ้ย คิดฮอดยาคูเด้ อยากไปทานไปหาอีพ่อเด้ ว่าเด้เนาะ ต้มมาวัดมาวาเนาะ คนเฮาเนาะ
ครับปู่
เอา สาธุ อยู่ดีมีแฮง ให้โชคให้หมานเด้อ แม่ออกสุโขสุคนก็เด้อ สาธุ
ครับปู่
สาธุ
สาธุครับปู่ ตัวมักในใจคือไอ้ 24 นี่บ่ปู่
แม่น
โอ้ ตัวมักในใจ 24 เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ
มัก 24 นี่
มัก 24 นี่สามตัวท่านผู้ชมหางเดียวนะครับ 124 นะครับ ตัวเน้นปู่ก็คือ 24 นะครับท่านผู้ชม แล้วก็ 14 แต่ว่าปู่มักในใจมักคักๆ คือ 24 นะครับ กับ 14 สองคู่นี้นะครับ หาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ 12 กับ 25 กันไว้ 25 นี่ปู่ให้กันไว้ท่านผู้ชมนะครับ กันขึ้นไว้ซื่อๆ ดอก
บ่ถ้าผู้มีผู้มักก็ลองเบิ่งแล้ว บ่ถ้าเพิ่นมักนำ
หามันขึ้นไปเป็น 25 นะปู่เนาะ
แม่น
นี่ครับ ปู่ที่พักสงฆ์เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เบิ้นฝนจะนำอีกบ่นี่ปู่ นี่คือเป็นสีเอาๆ แท้ปู่
โอ้ย มันก็สิบ่แม่นบ่แม่นแล้ว
ครับ มื้อวานนี่ตกหมดมื้อเนาะปู่เนาะ
มื้อคืนจังแฮง
มื้อ มื้อคืน พาดมื้อคืนก็หมดคืนพี่น้อง ตกทั้งคืนนะครับ ตกทั้งคืนทั้งวันมื้อวานนี่นะครับ
เพราะว่า
มื้อวานก็ลุยฝน มื้อวานพี่น้อง บ่าวเฒ่าก็ลุย น้ำท่วมก็ลุยมื้อวาน มื้อนี้ถ้าตกก็ลุยคือเก่าท่านผู้ชมนะครับ ลุยทุกวันนะครับ ไปซุมื้อพี่น้องนะครับ ครับ ถ้าอยู่บ้านแล้วมันเป็นจังไดบ่ปู่ มันอยากออกรถต่อ
เคยหาเด้
ครับ มันเคยออกไปพี่น้อง เคยเดินทาง
อยู่ มันนอนบ่หลับหรอก
เออ ครับผม จะเดินทาง
บ่คือปู่เด้ ปู่นอนนำได้หลับบ่ดีครับ ปู่บ่
นอนหลับแล้วติปู่ เออ อ้าว พี่น้องนะครับ ปู่กะนี่ละท่านผู้ชม ปู่ว่าฝันเห็นบ้านหลังเก่า ฝันเห็นโยมแม่ แต่ว่าจำอายุเพิ่นบ่ได้แม่นบ่ปู่
แม่น
แล้วเพิ่นจัดคือเป็นการเป็นงานนี่บ่ปู่
มันเป็นการเป็นงานอยู่เฮียนนี่แหละ
ครับผม
เฮ็ดทำบุญเฮียนบุญซานจังซี่ล่ะ โอ้ ก็บ่รู้คือกันนะครับ ว่า โอ้ คือจังหรูหราแท้
บ้านเลขที่ 124
แม่น
บ้านเลขที่ 124 นะพี่น้อง ปู่เน้น 124 นะ ปู่ว่าถ้าฝันเห็นบ้านหลังเก่ายามใดมักออก ฝันเห็นบ้านหลังเก่าจะบ่ออกตัวเก่าบ่ปู่ 58 58 56 บ่ปู่
จักแล้ว
<laughs> เออ เอาท่านผู้ชมนะครับ แคปหน้าจออีกรอบพี่น้อง นี่ครับ ปู่ที่พักสงฆ์นะครับ 1 ตุลาคม 2568 ได้พี่น้องเด้อนะครับ ปู่ให้มานะครับ 124 นะครับ ปู่ตัด 2 ตัวให้ 24 14 12 ปู่ว่ากัน 25 ไว้นำแน่นะครับ ตัวมักตัวชอบปู่เน้น 24 ได้พี่น้องเด้อ เน้นคักๆ คือ 24 ตัวรองมากๆ กับ 14 นะครับ ถ้าเน้นเม็ดเดียวคือ 24 หาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ได้อพี่น้องเด้อนะครับ หรือเบิ่งไว้ก่อนนะครับ ก็บ่ได้มาหาปู่โดนแล้วนะครับ ได้ยินแต่ข่าวว่า โอ้ เข้ามาหลายงวด แต่ว่ามาหลังๆ นี่ก็มีบ่เข้าก็มี ท่านผู้ชม มีงวดเข้างวดบ่ แต่ว่าก่อนหน้านี้ โอ้ เห็นเข้ามาหลายงวด แต่ก็บ่าวเฒ่าก็มาหาปู่ตลอดแหละท่านผู้ชม มาหาปู่ตลอด ก็มาบัดบ่พ้อปู่แน่นะพี่น้องเนาะ ปู่ยากนะครับ มาบ่พ้อก็เลยบ่ได้มาหาปู่นะครับท่านผู้ชม
มันก็ละ เขาตักน้ำใส่โอ่ง สิไปตักใส่ซุมื้อซุมื้อบ่ใส่แล้วมันก็ล้นเท่านั้น <laughs> ตักออก ตักออก ตักเอาเลยเนาะ มันก็ธรรมดาแหละ ครับ ยามขึ้นก็ยามหลายมันก็หลาย ยามมีก็มีลดแน่นั่นล่ะ
ครับ เอากราบนมัสการ กราบขอบคุณ ขอบคุณปู่ครับผม สาธุครับ เอาพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ สวัสดีครับ